ทุกคนหยุด ก็จะบอกเหตุผลที่โซเชียลดีท็อกไปนะทุกคนคือแบบอันเนี้ยซีเรียสเฉยอันเนี้ยก็คือซีเรียสนะว่าแบบ คือเหมือนว่า เคยจำที่เล่น Q&A ไปได้ปะแล้วทีเนี้ยมันมีแต่แบบคำถาม แบบ คำถามเขาเรียกว่าอะไร <laughs> คำถามแบบรักนีนี่ไหมแบบรู้สึกยังไงบ้างดูนี่นั่นนั่นนี่คือแบบมันเยอะมากจริงๆมันเยอะจนแบบเฮ้ยเราแบบตั้ง Q&A มาเพื่อที่จะแบบคุยกับเราหรือแบบมีคำถามนั่นนี่ไม่ใช่แบบ คือเข้าใจคำว่าแบบ ship ได้อะไรเงี้ยแต่แบบอยากให้มีขอบเขตอ่ะ คือก็รู้สึกว่าก็พูดเรื่องนี้กันหลายคนหลายรอบหลายเรื่องราวมากมายหลายรุ่นกันมาแล้วก็อยากจะแบบ ก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกดาวเลยช่วงนั้นแบบอีกแล้วอะเก็ตปะ คือณ moment นั้นคือนีนี่มันพูดในไลฟ์ไงเราก็เลยทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนก็ปาคุกกี้มาให้แล้ว แต่พอแบบมันเป็นพื้นที่ของเราอะไรเงี้ย มันเป็นพื้นที่ของเราแบบ Q&A เราก็ถามแต่เรื่องนี้นี่เข้ามาจนแบบ ไม่อยากเล่นโซเชียลแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกส่วนตัวนะเป็นคนที่ถ้าใครมาบอกชอบแล้วไม่ได้ชอบจะ fade ตัวออกมาทันทีไม่ว่าจะเพื่อนหรือแบบรู้จักไม่รู้จักอะไรเงี้ย จะ fade ตัวแบบรู้สึกอึดอัดอะรู้สึกแบบถ้าเราเข้าไปรู้สึกกับเขาถ้าเราเข้าไปแบบสนิทกับเขาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่าเราให้ความหวังหรือเปล่าก็เลยแบบ ไม่อยากไม่ค่อยสู้หน้าเท่าไหร่ใช่อย่าพูดแต่เรื่องเศร้ามีคนถามไงมีคนถามแล้วก็บอก นีนี่ไม่ได้หายตัวนีนี่ตั้งไลฟ์ไปแล้วนะทุกคนอย่าลืมมาดูนะ